ด่วนๆเลยพี่น้องซื้อบัตรกลุ่มปิดกันละบ่ส่วนกับผมเองไปรอในกลุ่มปิดเป็นที่เรียบร้อย สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิก เอฟ ซี พยาบาลฟินแลนด์ และก็ เอฟ ซี หมอลำทั่วโลกนะครับ มื้อนี้แล้วครับวันที่ สิบสาม กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ กลุ่มปิด อี พี ที่ ห้าสิบ ของค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับ งานนี้มีหลากหลายเรื่องราวนะครับ แถมละครเรื่องไก่ทองนะครับ ซึ่งรับบทโดยน้องยูรินะครับ ศิลปินมาแรงของค่ายโตเกียวมิวสิกพร้อมกันนี้นะครับ คาดว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ จะรับบทเป็นตัวไรแขหน่อยหรือเปล่า อันนี้เฮาก็ต้องไปตามเมืองในกลุ่มปิดกันครับ รวมถึงนะครับ ศิลปินรับเชิญในทีมหมอลำออมซอมเบลอนะครับ มีหลากหลายศิลปินโดยนะครับ การนำของแม่เป่ารัศนีนะครับ อีสานนครศิลป์รวมถึงดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับกำลังมาแรงเลยช่วงนี้สำหรับน้องอ๊ะอายเสียงวิหกครับ เด็กอายุน้อยๆแต่ว่าความสามารถล้นเหลือล้นหลาม เล่นตลกก็ได้ครับ ฮ้องเพลงกระมวลครบเครื่องสำหรับน้องคนนี้นะครับ น้องอ๊ะอายเสียงวิหกครับ งานนี้ เอฟ ซี ครับ ผู้ใดยังบ่ได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วกะทักไปเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมครับ ทักไปที่เพจของค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับ มื้อนี้มื้อจริงแล้วนะครับ ผู้ใดยังบ่ซื้อบัตรไปให้กำลังใจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กันครับล้นเหลือล้นหลามคือเก่าคือเดิมครับสำหรับ อี พี นี้ถือว่าเป็นความตั้งใจของนะครับ ศิลปินค่ายโตเกียวมิวสิกภายใต้การบริหารนะครับของผู้นำสมองเพชรอายุน้อยร้อยล้านอย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ล่ะครับ ที่เพิ่นจะสรรหาตัวบทละครนะครับมานำเสนอ เอฟ ซี ของโตเกียวมิวสิกให้ได้รับชมรับฟังไม่ซ้ำเรื่องไม่ซ้ำรูปแบบเดิม ปรับเปลี่ยนใหม่ไปเรื่อยๆครับ ฉะนั้นแล้ว อี พี นี้ไปให้กำลังใจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กันหลายๆครับอย่าถิ่มอย่าป้ากันครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่นตั้งใจทำออกมาด้วยความนะครับตั้งใจของเพิ่นดีๆนะครับ ตอนนี้เพิ่งเที่ยงครึ่งนะครับ ตอนนี้ผมอัดคลิปอยู่นี่นะครับ ฉะนั้นแล้วยังมีเวลาครับ รีบทักไปครับ เอฟ ซี เดี๋ยวช่วงจะเข้า stream แล้ว เวลาเพิ่นดึงเขามันสิเสียเวลานิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะสร้างความบ่สำบายใจให้แก่ เอฟ ซี นะครับ เข้ากลุ่มแต่เนิ่นๆเพิ่นสิได้ดึงเข้าแต่เนิ่นๆนะครับ ฉะนั้นแล้วอย่าไปอออย่าไปอังกันย่ามใกล้สิเปิดนะครับทำการแสดง ว่างตอนนี้ เอฟ ซี ก็ซื้อบัตรซื้อตั๋ว แล้วก็ทักไปที่แฟนเพจเพิ่นครับนะครับให้เพิ่นดึงเข้ากลุ่ม ตอนนี้นะครับตามที่หลายเพจรายงานกะ คนเข้าได้ละ สามพัน ก็คนละครับ สามพันแปดสิบ คนดันๆให้ฮอด หกพัน คือจังเพิ่นว่าล่ะครับจะเฮ็ดให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นาลาครับเฮาฮู้กันดีครับทุก อี พี ต้องล้านแตกนะครับบ่ล้านแตกก็ใกล้เคียง ช่วยกันสนับสนุนครับ เอฟ ซี ติดตามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานศิลปินน้องๆในค่ายโตเกียวมิวสิกไปนำกันครับ อี พี นี้ อี พี ที่ห้าสิบนะครับ การโชว์ครบเครื่องละครสุดยอดแถมศิลปินคับคั่งบนเวที ถูกกว่านี้บ่มีละครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทครับทักไปเลยครับบัญชีเดิมเงื่อนไขเดิมนะครับสำหรับ โตเกียวมิวสิก อี พี ที่ห้าสิบออมซอมนะครับหมอลำออมซอมเบลอนะครับซอยกันครับคนละบัตรคนละใบบัตรหนึ่งใบหัวใจหนึ่งดวงนะครับสนับสนุนหนึ่งน้องศิลปิน โตเกียวมิวสิกและก็สนับสนุนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปนำกันครับเพื่อเพื่อจะได้เฮ็ด อี พี ที่ห้าสิบเอ็ดมีกำลังใจในทำผลงาน นะครับดีๆออกมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันแบบนี้อยู่เรื่อยๆครับสำหรับคลิปนี้นะครับอยากจะขอความฮักความแพงจาก พี่ๆพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิก เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับซื้อบัตรซื้อตั๋วคนละใบครับอย่างที่ผมบอกข้างต้นครับบัตรหนึ่งใบหัวใจหนึ่งดวงนะครับเข้ากลุ่มปิดโตเกียวมิวสิกค่ำคืนนี้ อี พี ที่ห้าสิบครับ หมอลำออมซอมเบลอพ้อกันอยู่ในกลุ่มปิดครับผู้ใดเข้าไปแล้วเดี๋ยวทักเดี๋ยวท้ายกันนะครับเนาะ เอฟ ซี เนาะสำหรับคลิปนี้ผมก็นำเสนอความฮักความแพงอยากให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สนับสนุนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปนำกันครับ ทักไปครับ ยังพอมีเวลาเวลาเหลืออีกเยอะครับผมก็เลยนำมาเล่าข่าวมาประชาสัมพันธ์มาโปรโมทซอยกันครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โตเกียวมิวสิก เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอข้อมูลข่าวสารประมาณนี้แหละครับคือเก่าคือเดิมครับผิดพลาดไปกันใดขอโทษขออภัยแนะนำกันเข้ามาตักเตือนกันเข้ามาครับที่สำคัญครับชื่นชอบคอนเทนต์ผมมักสไตล์คอนเทนต์ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ